โดดมาโดดมา
เธอบอกกับฉันว่าเธอเป็นคนขี้เบื่อ พี่เปียกพี่เปียก พี่เปียกผมรออยู่พี่
ชมพูชมพู เบสไม่เปลี่ยนสีเลยงั้นอะ เขาไม่เห็นแต่น่าจะรู้
วนกลับมาทำไมงง
นั่นน่ะดิ
นั่นน่ะดีอะไรอะบีเขาได้ยินเสียงอยู่ด้านบน
เบลก็กลับมาทำไมงง อะไรชิวๆเบลเก่งละ
นั่นปืนเลเซอร์หรือ snipe ก็ไม่รู้
สู้ๆครับ
เบียร์ลืม
พูดดี
เฮ้ยทำไมเขาชนไปหมดเลยวะมันเป็นอะไรนี่แป๊บแป๊บแป๊บคุณรู้แล้วขอถอยก่อนขอถอยก่อนอย่ารีบอย่ารีบยิมอย่ารีบ นั่น นั่น พี่เปียกพี่เปียกค่อยๆยิงค่อยๆพี่ อันนี้ผมพลาดเองอันนี้ผมพลาดเองดู ไว้ไอ้ พี่หม่องพี่จุดสองเร็ว
เหนือทำอะไรอยู่
จุดสองจุดสอง
ผมไปช่วยไม่ได้รถไม่มี
เอารถพี่ไปไหนอะ
ไป
อะไรนะ
เราไปเลยเราไปเลย พี่ ผมไปช่วยน้องแป๊บ พี่วันดีผมไปช่วยน้องแป๊บ
เบฟเราต้องเป็นไอ้นี่แล้วอะ
เออรอทันปะเหนือทันปะ
นางเงือก
ทันจุดสองจุดสอง
เออรอแป๊บเอ้ยมาข้างล่างเดี๋ยวขาดนะ
อ๋อแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นให้ตอนนี้เลย
ครับ เหนือ เหนือ
ไป พี่หม่องพี่จุดสองเร็ว
เหนือทำอะไรอยู่
จุดสองจุดสอง
กูไปช่วยไม่ได้รถไม่มี
ไปไหนอะ
รถเขายืมไป
กูไอ้น้อง
เราไปเลยเราไปเลย พี่ผมไปช่วยน้องแป๊บ พี่วันดีผมไปช่วยน้องแป๊บ
เอาไปไปไปเอาไป
เออรอทันปะเหนือทันปะ
ทันจุดสองจุดสอง
เออรอแป๊บเอ้ยมาข้างล่างเดี๋ยวขาดนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นให้ตอนนี้เลย
ครับ รอไปรอแป๊บรอไปรอแป๊บ กี่ไม้อะไรมึงอยู่
ดูดีนะ
มึงยังอยู่ข้างล่างกันอยู่เลย โอ้โหไอ้เหี้ยไม่เหนือเขารู้หมดละ
ไม่รู้พี่ไม่รู้
ไปพี่กำลังวนลงไป เดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลยให้พี่เดินมาเลย เดินมาเดินมา
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มาแต่งลงง่ายพี่อย่าลืมดิ ลืมบอกเลยแม่งเป็นมาแต่งพี่ มาไอ้อะ พี่เบียร์พี่เบียร์พี่เบียร์ใจเย็นหน่อย
ถ้าสามล้อหาคนช่วยเพิ่มเลย มีไหมเนี่ยมีคนช่วยเพิ่มไปเนี่ย
ไม่มี
เจ๊คุณตำรวจเจ๊ครับเจ๊ครับ
ใจเย็นพี่เบียร์พี่เบียร์ใจเย็นพี่เบียร์
โอ้ยโอ้ย เจ๊ชนอยู่ชน
พี่เบียร์พี่เบียร์พี่เบียร์ใจเย็น
ไม่ก็เดินชนดิชนอยู่อ๋อ
ไม่ใช่
จีพี่เบียร์ชนไงพี่เบียร์
ก็ใจเย็นก่อนก็ได
พี่ใจเย็น้ใจเย็นหน่อยพี่เบียร์พี่เบียร์ขอ
ไม่เมื่อกี้ชน ซ่อม
ชนถูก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 
มาซ่อมอะไรอ่ะ
ต้อมถูกถูก
เมื่อกี้ชนนี่
เอา เอาไม่ใช่พี่เปียกเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณตำรวจชนไม่ใช่หรอ
อ๋อนึกว่าพี่เปียกใช่ชนตำรวจชน
สามล้อนะ
เอ้า
เมื่อกี้ยังไม่ได้เห็นเลย เมื่อกี้พี่มาแตง
งั้นขอได้ขวา
จอดนิ่งๆ
ชนอ่ะพี่
สองข้าง
ได้ไม่ข้างเดียวนี่ได้ล้อเดียว
มาแตงเห็นไหมเห็น ได้ล้อเดียวใช่ใช่เมื่อกี้คว่ำอยู่ตอนพี่ชนไงล้อหลังอ่ะล้อหลังล้อขวาจำได้จำได้
ก่อนชนอ่ะ
เนี่ยขวาหน้าแตกเนี่ยขวาหน้าแตก
พี่ ขวาไม่ขวาหน้าเพิ่งแตกเมื่อตะกี้นี่ที่พี่ยิงไง เมื่อกี้พี่ชนแล้วยิงไงนี่พี่ยิงล้อหลังล้อหลัง
โอเคก็ตำรวจเมื่อกี้ผมก็พูดอยู่ว่าใจเย็น แล้วก็คุณก็ชนพอดีเลย
ดูครับถูกครับพี่ ล้อแตกเหมือนกันนะเร็วเหมือนกันนะเฮีย ไม่ไหวก็ลงน้ำไปนะฮะความแมนรอตัวอยู่ เอาว่าไปว่าไปพี่หม่องพี่หม่องพี่หม่องพี่ระเบิด เอสดี
วิ่งวิ่งไปเลยวิ่งไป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  รับ รับสาย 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 ไอ้ที่เหนือเกียร์ปะเนี่ย ฮัลโหลรอดปะ รอดปะ รอดปะ
พี่หม่อง
รอดปะรอดปะ โทรมาดิรับมาดิ ไอเหนืออย่าโอ้ยทำงานกันแบบนี้อีกแล้วรับสายพี่บอล มันเห็นเหรอ เห็นปะ
เดี๋ยวพี่
รอดปะรอดปะ
รอดคนโทรเข้าผมเต็มเลย
เออไอ้เหี้ยแม่กูมึงอย่าลืมดิถ้ามึงยังไม่รอดมึงต้องรับก่อนรับพี่ก่อนตกใจนุ้ยไอ้เกม
รอดรอดรอด รอแป๊บ
เออต้องงี้ดิวะน้องไอ้เชี่ย มันต้องงี้ทำงานอ่ะให้มันได้ฉบับขอบเขง เดี๋ยวพี่ไปรับแอบไปก่อน